แล้วแต่ละท่านก็
โอเค อ่ะ
หัวล้อมคอกไง
สรุปกลโกงสตาร์กว่า 2.1 หมื่นล้านยกบทเรียนปรับเกณฑ์กำกับบริษัทนะคะใน2.1 หมื่นล้านบาทนะคะ แล้วก็ในส่วนของหุ้นกู้อีก 9.1 พันล้านค่ะก็มี 5 เรื่อง เรื่องที่สั่งซื้อวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตสินค้า แล้วก็การสั่งสินค้าอะไรต่างๆ มีการเปลี่ยนแปลงตัวเลขโกงตัวเลขของการรับรู้รายได้จากการขายและลูกหนี้การค้าสูงเกินจริงแต่งตัวเลขนั่นเองนะคะจ่ายภาษีมูลค่าเพิ่มแบกจากการขายที่ไม่เกิดขึ้นจริงอันนี้ก็เพื่อที่จะชวนเชื่อพวกเรตติ้ง
ที่ไม่โกง อ๋อ อันนี้ทำให้เนียน ทำให้เนียนทำให้เนียน
ตั้งค่าเผื่อหนี้การค้าเพิ่มอันนี้สร้างมูลค่านะฮะว่าเป็นตัวเลขอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็5การขาดทุนจากสินค้าคงเหลือหายไปจริง นี่ก็เป็นข้อมูลที่ตลาดหลักทรัพย์ 11 องค์กร
ที่ เป็นละครเลยเหรอ เอางี้ให้เขาเขียนเป็นกฎหมายเลยว่า ถ้าเกิดอีกเนี่ย ถ้าเสียหายอีกแบบเดิมเขาต้องรับผิดชอบ
ใครเอ่ย
กล้าเขียนไม่ได้ใครก็พูดได้มีปากก็พูดไป
11 องค์กร
จะแก้ไขนู่นแก้ไขนี่นะฮะแก้ไง บอกวิธีการแก้มาเลย
เดี๋ยวก็ บอกไม่ได้หรอกพี่เหมือนแชร์ลูกโซ่ไงเดี๋ยววิวัฒนาการไปเจออะไรก็ไม่รู้ในอนาคตอีก
เขาก็พูดได้ คนหอคอยงาช้างพูดอะไรก็ได้นะฮะ ถามว่าทำเป็นป่ะ ทำเป็นลงรายละเอียดไหมนะฮะ รู้ไหมว่าไอ้ที่บอกเขาแต่งบัญชีอ่ะมันรู้ตอนหลังแล้วมีประโยชน์อะไรล่ะจะแต่งแบบนี้แหละเรื่องเดียวกันแหละ
ส่วนใหญ่
ก็แต่งกันมา เอาว่าอย่างนี้ดีกว่าเอาแน่จริงนะ ที่ยังอยู่ในตลาดตอนนั้นมีบริษัทไหนแต่งบ้าง
ก็แต่งกันหมดทุกตลาดทุกบริษัทละมั้ง
เอา AI ไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองไตรมาสสามแต่งรูปบริษัทอ่ะ
พอไตรมาส 3ก็จากกำไรก็เป็นขาดทุนจากขาดทุนเป็นกำไรเฉลี่ยได้ทั้งปี
เพราะฉะนั้นคุณวิธีการคุณดูง่ายๆนะฮะไตรมาสหนึ่งสต็อกโป่งลูกหนี้โป่งไตรมาสสองไตรมาสสามสต็อกโป่งลูกหนี้โป่งมีแต่งบัญชีละ แค่นั้นแหละคุณต้องบอกว่าถ้าคุณจะไม่ให้เกิดคุณต้องดูยังไง
ค่ะ
คุณต้องทำยังไง ใช่ปะ สองก็คือคุณจะแก้โดยเอากฎหมาย
อันนี้คุณคือนักลงทุนหรือว่าตลาดค่ะ
ให้คุณเอากฎหมายตลาดต้องเอากฎหมายฟอกเงินเข้ามาเลยครับ เพราะการแบบนี้คือการฟอกเงินทั้งหมด
ค่ะ
กฎหมายฟอกเงินสามารถยึดทรัพย์ได้ทันทีเมื่อมีเหตุอันควรสงสัยแก้กฎหมายครับไม่ว่าไม่ต้องมีข้อหาปั่นหุ้นก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะครับถ้ามีการกระทำใดๆนะที่ทำให้ตลาดหรือกลต.เห็นว่าจะมีการตกแต่งบัญชีและเป็นความเสียหายนะครับตลาดหลักทรัพย์สามารถร้องให้ปปง.ไปยึดทรัพย์ได้ตามอำนาจกฎหมาย
ค่ะ
ไปแก้แบบนี้มา ตลาดหลักทรัพย์อย่ามาพูดกลต.อย่ามาพูดไปแก้กฎหมายมาให้ทำให้ได้เพราะว่า
ค่ะ
ตามพรบปปง.ตัวนี้มันต้องมีข้อหาปั่นหุ้นก่อนมันถึงจะยึดทรัพย์ได้ไม่ต้อง
ค่ะ
ใช้ฟอกเงินก็สามารถจะใช้กฎหมายปปง.เข้าไปยึดทรัพย์ได้เลย ฝากม่อนไปบอกเขาด้วยนะแก้ให้ตรงไปพูด
นะ
ไม่ใช่พูดลอยๆ
เดี๋ยว เราไม่ใช่ผู้จัดการตลาดเราไม่ได้เป็นประธานบอร์ดนะ
ไม่ต้องใช้ตำรวจ DSI ไม่ต้องปปง.ยึดทรัพย์แล้วจบ
เออ อ่ะก็เป็น
นะครับยึดทรัพย์ไปก่อนมีอำนาจยึดไปก่อนแล้วมาตรวจแล้วเดี๋ยวคุยกันทีหลัง
เออ
เดี๋ยวคุยกันทีหลังเดี๋ยวคุยกันทีหลัง
เออ พอดีพอดีตลาดหุ้นไทยก็เหลือหลักพันล้านแหละถ้าเจอกฎหมายที่พี่นิพนธ์พูดมา
ประมาณนี้ ไม่ใช่สิใครมันจะกล้า
ตัวใครตัวมันละ
คือกฎหมายฟอกเงินเนี่ยมันไปถึงเงินที่คุณมีอยู่เดิมไหมนะ
ค่ะ ค่ะ
ยึดหมดก่อนเลยนะเพราะนั้นใครมันจะเสี่ยงทำล่ะ
อืม ค่ะ
มันกลัวไงใครจะกล้าทำล่ะเพราะว่าทำกันมาทุกสมัยแล้วไม่สามารถที่จะไปตามเงินมาได้เลยทั้งที่สมัยนี้เงินเนี่ย
<laughs> เออเออ เออ
มันก็เป็นเงินที่อยู่ในบัญชีเงินอะไรทั้งหมดแล้วใช่ไหม
ค่ะค่ะ
นะครับมันไม่ใช่เป็นเงินสด กันบนฟ่อนๆหรอกโอนเงินก็รู้ว่า
อืม
20,000 ล้านเนี่ย10,000 ล้านโอนไปที่ไหน
อืม
บริษัทอะไรบริษัทนั้นโอนต่อไปอยู่ที่ไหนแล้วเงินมันไปอยู่ที่ใครอยู่ที่ไหนตามกลับมาได้ไหม
ค่ะ อ่ะอ่ะ
รู้ว่าใครทำไปก็เอาเงินมาคืนแล้วลงทุนได้
มา ได้ค่ะมาเรามาหากินของเราให้คมโดนถล่มหรือขายหรือต่อลงอีก คือบอก
พูดมันลงอะไรมันก็ลงหมดแหละ
โอเค อ่ะ ตอนนี้ 19จุดยังไม่แพนิคนะลองดูตัว
มันก็ลงทุกตัวแหละนะครับ คืออยู่ที่ว่าคุณขายไปหรือยังถ้าคุณขายใช้คุณไปแล้วคุณก็แช่งให้มันลงไปอีกแค่นั้นเองนะฮะ ครับเพราะหุ้นมันเป็นขาลงนะฮะ
จะได้รอซื้อเหรอคะ อ่า
หลักการของการซื้อหุ้นตรงนี้ต้อง panic
ค่ะค่ะ
นะฮะต้อง panic จริงๆสมมติมันลงไปอย่างเงี้ยวันละ10
ฮะฮะ
จุด 20 จุดมันไม่ panic หรอกมันก็ยังไม่ต้องซื้อฮะ
เออตอนนี้ยังไม่แพนิค
แสดงว่ามันจะสลับตัวทีละลงทีละตัวทีละตัวนะครับ
อืม
แต่ถ้ามันลงแรงๆเมื่อไหร่สมมติว่าพรุ่งนี้ลงเห็น 1,430 แล้วก็ซื้อ ลงวันละ 10 จุด
ค่ะ
20 จุดไม่จบหรอกนะฮะไหลไปเรื่อยนะแต่ก็ยังมีหุ้นที่ขึ้นได้อยู่ถูกไหม
อืม
ถึงแม้จะน้อยตัวแต่ก็ยังมีหุ้นที่ไม่ได้ลงก็มีเห็นไหม
ใช่ใช่ใช่
TTB
TTB อ่า
AOT นะฮะ KTB
ค่ะค่ะ
ว่าเลยนะครับ
ยืนอยู่
คือมันยังมีหุ้นที่ขึ้นได้อยู่ไง
ค่ะค่ะ
คือมันต้องแบบว่าเอากันเลยพรุ่งนี้เลยนะครับพรุ่งนี้ขอเลยเนี่ย พรุ่งนี้ขอ 70 จุดเลยนะ
อืม อ่ะ
ถ้า1423นี่นะขอไปเลย
ตายแล้วขอ 70 จุดนะ
แล้วมันจะเด้งกลับทะลุ 1,500 ขึ้นไปเลยนะถ้ามันลงแบบนั้นได้อะ
อืมค่ะ
นะครับแต่ลงไปเปล่าพี่ไม่รู้นะเพราะพี่ก็ยัง
<laughs> กำลังจะ short อยู่เลยพอพูดเสร็จจะลงไปหรือเปล่าพี่ไม่รู้นึกออกเลยจะ short ละ
ม่อนนะ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม อันนี้เอาว่าลงแล้วแต่ไม่รู้ลงเท่าไหร่เพราะว่าเราขีดไว้ตั้งแต่
<laughs>
1433เนี่ยตั้งนานแล้วแล้วมันก็หลุดกรอบนี้ ascending triangle หลุดลงมาแล้วใช่ไหม อันนี้เซ็ตอ่ะมันหลุดอยู่แล้วนะเซ็ต50เนี่ยมันถือ short อยู่แล้ว นะครับ แต่มันไม่ใช่ว่าเฮ้ยจะโดดลงพรุ่งนี้ลงเลยอะไรเงี้ยนะครับ แต่มีสิทธิ์นะ เพราะหลุดแล้วเนี่ยเห็นไหม หลุดแดงๆแล้วโห
อ๋อ
volume 35,000เงี้ย
ค่ะ
มันก็เป็นสิทธิ์ของคนที่ถือมาจาก950แหละเซ็ต50มาที่จะถือต่อไปยาวๆแล้วล่ะ
อืม
ได้เปรียบได้ประโยชน์แล้วนะครับอันนี้คือตัว
ค่ะ ค่ะ
future แต่หุ้นเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่า
ค่ะ
บางทีบอกว่าเอ้ย short เลยเจ๊หมาจะ short ได้ไงมันลงมาจากเท่าไหร่
อ่า อ่าอ่า
60กว่าแล้วลงมา13 บาทไป short แถวนี้มันไม่ฝีมือนะฮะ
อ่าแล้วเด้งตายอืม
short หมู มัน short หมูนะฮะ
อืม
TFEX นะฮะหลุดหรือยังหลุดหรือยังนะฮะกรอบนี้หลุดแล้วนะ
850ซื้อเลยจ้ะ
กรอบนี้หลุดมาแล้วนะเนี่ย time frame day เนี่ยหลุดมาคือที่เป็นถึงว่ามันหลุดตั้งแต่เนี่ยหลุด920นั่นก็ short มาได้โอ้โหแต่หลายวันแล้วมันก็จะไม่ได้ไปไหนใช่ไหม
อืม มา
นะครับ
สีแท่ง
ทีนี้ถ้าหลุดตรงนี้จะไปไหนดีกว่าอันนั้นเรามาดูดีกว่านะ เป้าหมายในการปิดของการหลุด
ค่ะหลุดตรงนี้
pattern นี้นะฮะ เดี๋ยวพี่ดูนิดนึงว่ามัน อ่ะเอาพี่คร่าวๆแล้วกันนะฮะสำหรับคนที่จะถือ
ค่ะ
TFEX นะครับก็มันน่าจะนะฮะ
850
850
อืม
หลุดชาร์ตเนี่ยหลุดแล้วเนี่ยถือว่าหลุดแล้วเนี่ย850แต่ไม่ใช่แบบเฮ้ยรวดเดียวนะ เพราะมันเป็น sideway down แล้วเราก็ต้องเห็น
ค่ะค่ะ
pattern นะฮะเดี๋ยวมาดูที่ มันมี pattern ที่มันจะบอกอะไรเราได้ไหมนะว่าการลงจะลงเป็นรูปแบบไหนนี่สำคัญนะฮะเอาว่ามันเป็นเด้ง
อืม ค่ะ
short นะแต่รูปแบบที่ลงรูปแบบไหนนะครับ
อืม
มันไม่ได้ชัดนะ
ค่ะ
สรุปว่ามันลงรูปแบบนี้มันจะเด้งมันจะลงลักษณะเนี้ยนะ
ค่ะ
ครับเนี่ยมันจะลงลักษณะเนี้ยลงไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
ลงไปนะถ้าตาม pattern ที่เห็นนะครับอ่ะก็อาจจะลงไปติดที่นะครับ896เด้ง
ค่ะ ค่ะ
896เด้งมา912อะไรเงี้ยแล้วก็ sideway sideway ลงนะฮะถ้า sideway เงี้ยจะยังไม่จบอย่างเงี้ยถือว่าถ้า sideway ก็จะไม่จบ แต่ถ้าโครม พอหลุดกรอบล่างอันนี้นะอ่ะอันนั้นนะซื้ออันนั้นนะ long ละ long close ปิดนะครับ ก็ปิดได้นะฮะวันนี้ ทองคำนิดแล้วกัน
ค่ะ ทองคำ
ทองคำก็ยังสนุกอยู่นะฮะ ปิดต่ำกว่า1927แล้วนะครับปิดต่ำกว่าก็ไม่ใช่ว่าจะลงเลยนะฮะแต่การปิดต่ำเป็นสัญญาณบอกว่าสุดท้ายจะลงนะฮะ
เป็นยัง ค่ะ
คือฝั่ง short ยาวๆได้เปรียบตอนนี้ก็มีการเด้งขึ้นมานะครับ เด้งขึ้นมาได้เสมอนะครับ ดูการเด้ง pattern นี้นะครับที่รออยู่ก็จะเป็น1894 1894กับ1860นะฮะ นะครับแล้วควรจะลงไปถึง ไหนนะฮะ โอ้ตรงนี้เลยแล้วกัน นะครับตรงนี้นะครับ ก็จะลงเป็น pattern sideway down sideway down นะจะเป็น sideway down นะครับจะไม่ได้ลงโครมนะ ยังไม่มีอะไรที่ บอกว่ามันจะลงแรงๆนะฮะ เดี๋ยวนะฮะ เนี่ยก็จะลงมาในกรอบเนี้ยก็จะเป็น sideway down เหมือนกันนะฮะ ถามว่าทำไม
ค่ะ
sideway down เพราะมันลงมาจากข้างบนมาแล้วนะฮะเพราะนั้นมันจะไม่ลงโครมเมื่อไหร่จบนะฮะ ก็อาจจะเห็นเด้งโซนวันนี้หรืออีก2วันนะฮะ2วันอาจจะเห็น 1,900 นะฮะแล้วก็
ค่ะ
1,900 1894แล้วก็เด้งกลับไปอีกนะฮะอ่ะเป็นว่าถือ short มาจากข้างบนยังถือได้อยู่นะแล้วก็เราก็มาใส่แค่ stop นะฮะ Stop ของขา short ดูแค่ neckline ที่หลุดพอนะครับ1941
ค่ะ
นะครับ หลุด1941เผื่อไว้หน่อยก็ได้แต่เอา stop ธรรมชาติก็1957กลายเป็นเด้ง short stop loss 1957นะครับเด้งขึ้นไปก็ short นะครับโซนนี้ไม่ใช่โซน long เป็นโซนเด้งแล้ว
ค่ะ
short
อืม
ส่วนหุ้นนะครับ อันนี้ฝั่งนี้โดนหมดเลยนะครับน้ำมันปิโตรเคมีโรงกลั่น
ค่ะค่ะค่ะ
ลงมาหมดเลยนะครับเดลต้าเดลต้านะครับ ถ้าลงแรงๆเอาเดลต้าลงตัวเดียวไป70เลยก็ได้20จุดนะบอลเดลต้าได้20จุดนะฮะ
แต่ทุกที่
แบงค์นะฮะอ่อนแอสุดก็
ยังอยู่
K-Bank นะครับ
ค่ะ
ที่ดูแข็งๆก็จะมี BBL SCB นะครับ TTB นี่เป็นขาลงแล้วนะก็เป็นขาลงแล้ว
อ่า
เล็กเป็นขาลงแล้วTCAP ต้องระวังนะครับ Advanced Intouch CPX CPO นี่ยังเป็นลงมาเยอะแล้วก็ยืนอยู่ไม่ได้ขึ้นเยอะไม่ลงเยอะ
ค่ะ
นะครับ ตัวเล็กๆมารีนะฮะก็สุดท้ายก็ไม่รอดแบบที่พี่บอกนะฮะ
อืม
สุดท้ายก็ไปไม่รอดนะครับไม่มีใครตามใจใครหรอกนะครับ
ค่ะค่ะ
มีพูดอะไรถามไหม
ไม่มีแล้วพี่
หรือจะพูดไง
รอหุ้นตก โอเค สนุกไหมคะเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาสนุกค่ะ อืม
สนุกดีนะเสาร์อาทิตย์ก็ใครไม่ได้ไปก็น่าเสียดายนะเพราะว่าโอ้โห
อืม ค่ะ
เซียนเพียบเลย
สุดๆเข้มข้นเข้มข้น
เข้มข้นแล้วเราก็ ไปใน ให้ความรู้จริงๆเนาะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วนักลงทุนก็ได้รู้จักว่านะเลือกหุ้นแล้ววิเคราะห์ยังไงนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีอาจารย์ตรวจด้วยที่คุณวิเคราะห์มาเนี่ยจริงๆแล้ว
อืม อืม
วิเคราะห์ถูกไหมถูกตีมไหมใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
ก็ไปปรับปรุงดูนะครับโดยสรุปว่าพี่ก็สรุปให้ทุกตัวเลยนะฮะ ว่าตัวไหนที่ผิดว่าถูกนะฮะ
ค่ะค่ะ
ก็เวลาก็จะเฉลยว่าที่พี่พูดวันนั้นถ้าอัดเทปไว้ว่าพี่พูดถูกหรือผิด
ค่ะ ค่ะ
ก็เฉลย
ไปตามกันอืม
นะครับ
ค่ะ
ประมาณนี้
ไทยไทยคมทุนใกล้ๆทำ tender เลยครับ มีทุนตามไทยคม ใกล้เทนเดอร์
ก็ถ้าไทยคมมาลงตัวเดียวเนี้ยน่ากลัว แต่ถ้าไทยคมลงเพราะตลาดมันลงก็ไม่เป็นไร
ลงทั้งตลาดเนาะ
ต้นทุน 9 บาทก็ไม่ถึงว่าลงต่ำกว่าไม่ได้นะฮะ
อืม อ่าตามว่า tender เนาะ
เพียงแต่ว่าเราต้องขายไทยคมมาจากเมื่อไหร่นะ
อ่า
ไทยคมไม่ใช่หุ้นวิเศษนะพี่ก็บอกเลยว่ากว่ามันจะยิง ดาวเทียมก็อีกต้อง 2-3 ปีนะฮะเพราะฉะนั้นมันเล่นจบที่16
ค่ะ
บาทมันก็จะลงนะ
อ่า
ครับเราก็ขายไปนะครับ ตอนลงได้อีกไหมลงได้หมดแหละ
อืม
นะครับ
ไทยคมเนาะ
ถาม OSP ต่างจาก
7-8 บาท
CBG ไหม
อ่า
ก็เขาคนละเทรนอยู่แล้วนะตั้งแต่เข้าตลาดมาเนี่ยก็คนละเทรนเลยคนละแนวโน้มเลยนะครับ
ค่ะ
OSP เขาเป็นหุ้นที่เขาก็ไม่ได้เล่นอะไรเป็นหุ้นเหมือนกับแกว่งอยู่ในกรอบหนึ่งนะฮะ
อ่า
CBG เขาก็มีเน้นเรื่องการขายต่างประเทศอะไรของเขาด้วยนะครับก็ไปดูสลับซับซ้อนมีทำธุรกิจอื่นด้วย
อ่า
มีค้าปลีกด้วยนะครับ
อืม
คือถ้าเอาเหล้าเข้าได้ก็คงจะดีอ่ะ
CBG
เราก็ไม่ได้เข้ามา
อืม <chuckles> ใช่
เหล้าเข้าตลาดไม่ได้อยู่แล้วครับคือจริงๆส่วนเจ้าของของ
ค่ะ
CBG เนี่ย เขาได้สัมปทานเหล้านะเป็นโลกที่2ของประเทศไทยนะ
ค่ะค่ะค่ะ แต่โดน
ก็เป็น
รัฐบาลใหม่อาจจะคู่แข่งขันเยอะขึ้น
แต่เอามาจดทะเบียนในตลาดหุ้นไทยไม่ได้ไง เขาก็ห้าม
เอาไปจดที่สิงคโปร์
แต่สมัย หลวงพ่อจำลองอ่ะ <laughs> ไม่เอาเสียเจริญต้องไปจดที่สิงคโปร์
ค่ะค่ะใช่ใช่ค่ะ
ก็ประมาณนี้แหละใจเย็นใจเย็นนะครับ
อืมอืม
ใจเย็นใช้คม
ก็มีตั้ง
ไม่น่าขายแล้วไม่น่า
ใช่คม ไม่น่าขายนะ
แต่กลัว ไม่ต้องซื้อเพิ่มหรอกถือไป มันช้าเกินไปที่หุ้นลงมา16 บาทลงมา11 บาทแล้วจะมาขายเนี่ยมันช้าเกินไปที่จะขายนะ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ประมาณนี้ครับ
ไทยคมนะได้พี่นิพนธ์แล้วก็ ดูพรุ่งนี้นะคะถ้าไม่ลงโครมมันก็ยืนขายไปเรื่อยๆ
มันก็ซึมไปเรื่อยมันก็
ค่ะค่ะ
พี่พูดมาเช้าว่ามันก็ลง
ก็ไม่ ก็ไม่จบไม่จบเจ็บไม่จบอ่ะ
ไม่จบนะ ลงไปจบให้เจ็บไปนะครับเจ็บไหมเจ็บไปเจ็บไปเลยนะฮะ
ก็เจ็บไปเรื่อยๆอืม
เราก็จะได้จบ
อืม
นะครับ
อืมได้ได้ค่ะ
ใคร short มาก็รอนะครับถ้า
อ่ะ
850นะคิดว่าน่าจะเด้งสัก2ระลอกถ้าจะถึง850แต่พรุ่งนี้ถึงเลยนะเจอกัน
อ่า
5,000 contract 850พรุ่งนี้แน่จริงลงมาเด็ กลัวไม่ลง
ลองลองสวนแล้วฮะ
สวนเลยไม่กลัว
<laughs> ได้เลยได้เลยอ่ะขอบคุณค่ะพี่โดนขอบคุณค่ะ
ครับเป็นดีครับ
ค่ะตลาดมีสองอันเลยนะอันที่นักทุนรอที่จะซื้อกับอีกอันหนึ่งนักทุนอยากปิดจอ เจ็บปวดใจนั่นเองนะฮะสำหรับ